เอาใครจะได้ล่ะวันนี้ มารอบนี้ก็ได้หนึ่งสองสามแล้วทีเนี้ย
รายการต่อไปครับท่านรองครับ ร้องเพลง นักร้องคนไหนทีเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ลงชื่อไว้ นะครับไม่ได้ลงชื่อไว้เอาใครพร้อมนะครับนะ
จ้ะ อ่ะอ่ะลำมาลำมา ลำมา
คุณดาราไปหาประธานที่ที่ซุ้มพระพุทธรูปเลยนะครับ
เอาลงเอาลง ลงค่ะลง อ่ะทิวหมอทิวหมอ เฮ้ทิวหมอลูกทิว
ลำหนึ่งรอบนะครับ
ทิวทิว เอามือแบบนี้ คะแนนเหมือนกันนะคะ อ่า สร้างความสวยงามตามธีมวัฒนธรรมไทยในแบบไทยๆ
ก็เชิญนะครับผู้สนับสนุนหลัก
รอยยิ้มก็มีคะแนนนะคะรอยยิ้ม คณะกรรมการคะรอยยิ้มก็มีคะแนนนะคะอ่ายิ้มอย่างไทยยิ้มสวยสวยๆหล่อๆ เอาสองรอบค่ะ
ก็หนึ่งรอบนะครับ ทำการรำนะครับก็จะให้นางรำได้พักผ่อนนะครับ โอเคนะครับนางงามอยู่กับที่นะครับนางงามอยู่กับที่ครับเรียงตาม number นะครับช่วงนี้เป็นมอบอะไรนะครับขวัญใจ นางสงกรานต์ นะครับมาลัยมีผลนะครับมาลัยนะครับมีผลนะครับช่วงนี้นะครับ ท่านใดที่จะมอบมาลัยนะครับเชิญได้เลยนะครับนะเราจะไม่ให้นางงามเดินนะครับเพื่อที่จะมีการวุ่นวายนะครับให้ให้ยืนอยู่กับที่นะครับนะครับมอบได้เลยครับมอบได้เลยให้ห้อยแขนได้เลยนะครับคณะกรรมการให้ดูด้วยนะครับถ้าเกิดมาลัยเยอะแล้วนะครับให้นำคืนที่กองบัญชาการนะครับ นะครับให้คืนนะครับเพราะตรงนี้นะครับขอทางเดินด้วยนะครับขอทางเดินด้วยนะครับนะฮะจะได้ไม่
ไหนตัว ยิงเสริงยิงเสริงอ่า เดี๋ยวประธานอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ สำหรับนะคะท่านใดนะคะที่ยังไม่มีมาลัย ให้กับนางงาม
ครับ
นะ ขอเรียนเชิญนะคะตรง เต็นท์ประลัมพิธีด้านหลังพิธีกรได้เลยค่ะ อ่า
ครับผม ในช่วงนี้ก็ นะครับช่วงนี้ก็นะครับเป็นการมอบมาลัยนะครับมาลัยมีผลนะครับมาลัยนะมีผลนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะฮะ
เจ้าหน้าที่กำลังนับอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง นะหมายเลข หมายเลขเก้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะอันนี้จะเป็นนะคะ
สวัสดีครับ
เท เทพบุตรสงกรานต์นะคะประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบ
เจ็ด
ก่อนโควิดอ่ะโควิดมาผู้ขามาโควิดมาทันทีไปก่อนเด้อ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาแค่นี้ก็เป็น อ่าโอเค
อ่ะ ช่วงนี้เป็นการมอบอะไรนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่